สิ่งที่เปลี่ยนเลยเหรอ ไอจีคนตามเยอะเออลงรูปทีคนกดไลค์ถ้าลงรูปคนเดียวไม่มีใครกดถ้าลงรูปกับสองหนุ่มคนกดเยอะมากแต่ขาดผู้ชายนะคะ
อา
ผู้ชายไม่มีใครมาเลยมีแต่ผู้หญิงมีแต่ แอล จี บี ที คิว อะไรอย่างเงี้ยขอเป็นชายแท้
อา
ก็ก็เป็นความโชคดีของพี่ความน่ารักของเขาอ่ะมันส่งพี่เลยพุ่งขึ้นมาเป็นผีพุ่งใต้ขึ้นมาเลยหลังจอเขาตีกันฉ่ำนางก็โอ้นางก็ดื้ออยู่ดื้อแบบน่ารักนี่ก็ทำเป็นนี่ก็ทำเป็นอ่ะไม่เป็นไรทำเป็นทำไปเลยกูทำไปแต่สุดท้ายก็จบที่กูตลอดเลยคนเขาชอบคนเขารักคนเขาก็มีสิทธิ์ที่จะคอมเมนต์
อา
แบบนี้
ไม่นะน้องไม่ซีเรียสอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยมั้ง
การออกอีเวนต์ข่าวลือคือ
ไม่เอาไม่ถามคำถามนี้ถ้าถามพี่อ่ะพี่รู้เลยของพี่เท่าไหร่ว่ามาเลย
อา
นี่ค่ะรับบทคนดังท่านหนึ่งแล้วค่ะตอนนี้ในโลกโซเชียล
สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมาก
อา
มันรู้สึก
ครั้งแรกด้วยนะสัมภาษณ์แบบนี้
อะฮะ
มันรู้สึกยังไงมันรู้สึกยังไงบ้างที่ตอนนี้เรากลายเป็นแบบอุ๊บไปไหนคนก็เรียกแต่พี่จูดี้พี่จูดี้อะไรอย่างนี้
ไม่เคยเลย ดีใจตื่นเต้นดีใจแล้วก็มีความสุขมาก
อ่าฮะ
เขาพยายามจะถ่ายรูปให้ทุกคนเลย
อ่าชีวิตมันเปลี่ยนไปเยอะไหมคะพี่จูดี้
ไม่เปลี่ยนค่ะพี่มีงานประจำอยู่แล้วด้วยยังจัดสรรเวลาไม่ได้ก็จะค่อยๆอยากทำทุกงานเลยแต่ว่าค่อยๆจัดสรรเวลาก่อนเพราะว่าเรายังมีเอ่องานประจำอยู่
อืมสิ่งสิ่งที่เปลี่ยนไปตอนนี้คืออะไรอะคะพี่
สิ่งที่เปลี่ยนเลยเหรอ ไอจีคนตามเยอะเออลงรูปทีคนกดไลค์ถ้าลงรูปคนเดียวไม่มีใครกดถ้าลงรูปกับสองหนุ่มคนกดเยอะมากอ่า
อา อา <laughs> อาการการการเข้าหาของคนภายนอกที่เดินมาเจอเราล่ะคะเปลี่ยน
ปกติอยู่แล้วเพราะว่าพี่มีรังสีอำมหิตอยู่แล้ว
อา
เอ่อ
เขาจะกลัวเหรอ
ออราความสวยดีกว่า
ออร่าออร่าความน่ากลัวอยู่แล้ว
อา
แต่ตอนนี้เขาจะเริ่มเข้ามาหาเรากล้าเข้ามาหามากขึ้นไหมคะ
กาก็แซวกันตลอดเลยไงฮะแต่ไม่แต่ขาดผู้ชายนะคะ
อา
ผู้ชายไม่มีใครมาเลยนะคะมีแต่ผู้หญิงมีแต่ แอล จี บี ที คิว อะไรอย่างเงี้ยขอเป็นชายแท้
อา อา
เอ
แต่ตอนนี้หลายๆคนก็อยากเป็นพี่จูดี้มากเลยเพราะรู้สึกว่าสองหนุ่มเขาจะอะไรก็พี่จูดี้พี่จูดี้ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อ เขา
ทุกวันนี้มีแต่คนเปลี่ยนชื่อเป็นพี่จูดี้หมด
ใช่ไหม
อา
ก็ก็เป็นความโชคดีของพี่ที่ที่น้องๆแบบว่าว่าเออเชิญเข้าไปในร่วมทำงานด้วยใช่ใช่
อ่า เราคิดไหมคะว่าโอ้โหการที่เราได้เข้าไปอยู่ในคลิปของเขามันจะทำให้แบบกลายเป็นไวรัลอะไรหลายๆอย่างขนาดนี้
ไม่คิดพี่ทำมาตั้งนานแล้ว
อ่า
ทำมาตั้งนานแล้วหลายคลิปอะเห็นดูถ้าอยู่ย้อนกลับไปเห็นไหมทำมาหลายคลิปแล้วแต่ว่า มันบังเอิญเป็นจังหวะที่มันแบบคนดูชอบเป็นไวรัลแล้วก็ด้วยความน่ารักของเขาอ่ะ
อ่า อ่า
มันส่งพี่เลยพุ่งขึ้นมาเป็นผีพุ่งใต้ขึ้นมาเลย
อ่า อ่า
เออ
จริงๆหลังจริงๆหลังบ้านมีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ไหมครับพี่เรื่องของกระแสที่มันบูมขึ้นมาแบบว่าตั้งแบบระเบิดไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็เขาก็ไม่ไม่ได้คุยอะไรกันค่ะไม่ค่อยได้คุยเออใช่จะนัดกันไปถ่ายคลิปนึงยังยากเลยอย่างเงี้ย
อะฮะ
ใช่ใช่ทุกวันนี้ใช่เพราะพี่พี่มีงานประจำ
อ่าอ่
พี่ยากใช่
อย่างเมื่องานอีเวนท์ที่เขาเพิ่งออกไปเขาได้มาบอก
า
feedback พูด
โอ้ยเขาเขาโทรมาบอกเลยเราโทรถามเขาว่าเป็นยังไงบ้างบอกว่าจูดี้ตื่นเต้นตื่นเต้นมากแล้ว เอ่อการที่ไปเห็นคนแฟนคลับคนที่รักเขาเยอะขนาดนั้นอ่ะเขาบอกว่าเขาขนลุกและเขารู้สึกว่าตื่นเต้นตลอดเวลา
อ่า
แล้วก็เกรงใจคนที่มาอะไรอย่างเงี้ยเป็นห่วงว่าจะว่าว่าทุกคนจะไม่ได้ถ่ายรูปจะไม่ได้ถ่ายวิดีโอใช่ค่ะน่า
จะทั่วถึงไหมอะไรแบบนี้
พี่พี่
รักมาก
แล้วเขามาขอ
ขออนุญาตถามถึงกับ
แล้วเขามาขอคำปรึกษาเราก่อนออกงานไหมว่าบอกว่าไม่ต้องมา
ไม่
ไม่เลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่มีใครให้คำปรึกษาใครได้ค่ะ แม่แม่จูดี้ยังเอาสติไม่ได้เอาตั้งสติตัวเองไม่ได้เลย
ทุกคนตื่นเต้นหมด
ไม่แต่บางคนจะบอกว่าพี่จูดี้เป็นแม่ไงเพราะว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างได้หมด
อ่า
ผ่าข้าวหลามผ่ามาทุกอย่างทำได้หมดแบบ
ทำในจอ
อ่า
หลังจอเขาตีกันฉ่ำ
อ่า
อ้าวจริงเหรอ
จริง
อ่า
แอบแอบแอบเมาว่าหลังจอลูกๆเป็นไงบ้างคะสองหนุ่ม
ดื้อไหมคะ
นางก็โอ้นางก็ดื้ออยู่นางก็ใช้ได้อยู่
อ่
ความ
แล้วแล้ว
า
ดื้อความดื้อของสองหนุ่มอ่ะมันเป็นประมาณไหนพี่ดื้อแบบน่ารักหรือดื้อแบบว่า
แล้วแล้วเราใช้วิธีกับ
ดื้อแบบน่ารักไงพอพูด topic มาว่าเราไปทำอะไรกันเนี่ยมันไม่มีสคริปต์
อ่า
เพราะมันต้องสดหมดพอสดปุ๊บเนี่ยพอจะไปทำอะไรสักอย่างเนี่ย นี่ก็ทำเป็นนี่ก็ทำเป็นอ้าวไม่เป็นไรทำเองทำไปเลยกูทำไม่แต่สุดท้ายก็จบที่กูตลอดเลย
อ่า
เรารับจบเรารับ
เรารับจบตลอดเลยไม่มีอะไรที่พี่จูดี้ทำไม่ได้
อ่
ขออนุญาต
อะไรอย่าง
า
ถามพี่จูดี้ค่ะพี่จูดี้คือกระแส
เงี้ย
เขาสองคนมันลำบากมากขึ้นไหมคะ
อะไรนะคะ
การใช้ชีวิตของเขาสองคนลำบาก
มาปกติน้องก็ปกติค่ะปกติค่ะ
คอนเทนต์เนี่ยคนรู้จักมากขึ้นแล้ว
ใช่ถ้าถ้ามีพี่ไปด้วยก็จะปลอดภัยหน่อยพี่ก็จะบอกว่าต้องขออนุญาตถ่ายให้มันจบได้ฟุตได้เนื้อก่อนแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปเพราะน้องพอถ่ายไปถ่ายกับพี่ปุ๊บน้องพอมีใครจะถ่ายรูปน้องถ่ายทุกเคสอยู่แล้ว
แสดงว่าเขาไม่ค่อยปฏิเสธเขาไม่เขาเกรงใจ
ไม่เดือดใครเลยใช่เอาเขาเข้าใจ
แต่แต่แต่อย่างล่าสุดน้องก็จะเจอคนที่เขาอาจจะล้ำเส้นเช่นไปเช่าห้องข้างๆหรือใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
เราเราต้องระมัดระวัง space อย่าง
อันนี้พี่ตอบในมุมพี่เนาะเพราะว่าเราไม่คุยกันเรื่องนี้อยู่แล้ว
ค่ะ อ่าฮะ
มุมพี่พี่ก็คิดว่าเอาเราก็ให้สเปซน้องทำงานนะคะน้องจะได้ผลิตผลงานดีๆให้เรา
อืม
ดีกว่าเนาะ
แต่ว่าตัวตัวเขาเองเขาปรับตัวรับกับเขาเรียกว่าอะไรสภาพแวดล้อมแบบนี้ได้ได้หรือยัง
เขาเขาก็เรียนรู้ตลอดค่ะเรียนรู้เพราะเขาก็เกาหลีเขาก็เรียนรู้วัฒนธรรมไทยอยู่แล้วค่ะเขาเขา
กับความดัง
positive อยู่แล้ว
กับความดังของเขาค่ะมันก็จะมีดราม่าต่างๆตามมาเรื่อยๆเหมือนกันแม้กระทั่ง
ดราม่า
ใช่
ล่าสุดอย่างที่พี่บอยเข้าไปคอมเมนต์นะคะก็เป็นดราม่าด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยพี่จูดี้มองยังไงบ้างคะ
โอ้โหเราอยากให้ทุกคนคอมเมนต์หมดเลยคนมันรักคนมันดูคนมันชอบอะเนาะพี่ก็ตรงเนี้ยน่ารักจะตายนะคะไม่ว่าจะเป็นใครพอพูดปุ๊บเงียบหมดเลยไม่มีใครกล้าคอมเมนต์เลยพี่คิดว่าเอ่อปล่อยให้เป็นทางธรรมชาติคนเขาชอบคนเขารักคนเขาก็มีสิทธิ์ที่จะคอมเมนต์เป็นเรื่องปกติมากเลยอ่ะพี่ยังชอบให้คนมาคอมเมนต์เลยทำไมทำไมคนอื่นจะไม่ชอบอะคะ
อ่า อืม อ่า
พอมันมีดราม่ามาเยอะๆอะค่ะเราแนะนำวิธีการรับมือกับชาวเน็ตบ้านเราไหมคะว่าเขาจะแบบเป็นสไตล์ไหนอาจจะแตกต่างจากเกาหลีอะไรแบบนี้
นะ ไม่นะน้องไม่ซีเรียสหรอกค่ะน้องไม่ค่อยน้องไม่อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยมั้งก็เลยก็เลยไม่ซีเรียสเลยไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลยน้องไม่กังวลเรื่องนี้เลย
เรียกว่าเขา
ก็คงเข้าใจค่ะ
คือเขาไม่ได้กลัวดราม่าอะไรแบบ
ไม่กลัวค่ะน้องน้องเข้าใจ
อืม
น้องน้องอยู่แล้วก็น้องก็เรียนรู้ไทย culture
กับอีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่จูดี้การออกอีเวนต์ข่าวลือคือ
ไม่เอาไม่ถามคำถามนี้อยากเพราะเพราะข่าวลือปุ๊บมันมาถึงพี่อ่ะพี่ก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงพี่พี่เออ
คือหลายคน หลายคนมองถึงเรื่องค่าตัวพี่จูดี้
อันอันนั้นอันนั้นพี่พี่น่าจะตอบไม่ได้ตอบไม่ได้เนาะ
อ่า
เขาบอกว่ามีหลายรายการติดต่อไปสู้ค่าตัวกันมากพี่สำหรับสองหนุ่มนี้
อันนี้พี่ไม่รู้ อันนี้พี่ไม่รู้พี่รู้เหรอ
เขาจะเปลี่ยนใจมาออกทีวีรายการอะไรอย่างนี้ไหม
เออหลายคนแบบอยากจะรู้ชีวิตเขามากขึ้นอะไรเงี้ยไปเกลี้ยกล่อมไหมคะหรือว่ายังไง
เอาอย่างนี้
ให้เขาโฟกัสเรื่องเอ่อ YouTube ของเขาก่อน
อ่า
เดี๋ยวตรงนี้ผ่านไปเดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้นอ่
อ่า
แต่ถ้าหลายรายการจีบพี่จูดี้ไปยอมไหมคะ
า อะไรนะ
ถ้าจีบพี่จูดี้ล่ะคะได้ไหมคะ
พี่เหรอ
อ่า
พร้อมเลย
<laughs>
พร้อมนะ
พร้อมพร้อมพร้อมถ้าถามพี่อ่ะพี่รู้เลยของพี่เท่าไหร่ว่ามาเลย
อ่า อ่า
เออรับทุกงานนะคะ
อ่า
รับทุกงานด้วย
เอองานงานฟรีงานจ้างงานบวชไปหมดเออรับ
รับหมด
คือแสดงว่าตอน
<laughs> ดีกว่าเนาะ
ทั้งสองคนก็คืออยู่เมืองไทยเป็นหลักเลยบ้านชอบกลับไหม <laughs> แต่ว่าเกาหลียังแบบว่าเออ
ก็ก็เห็นเขากลับอยู่ค่ะเห็นเขาไปไปเที่ยวไปอะไรอยู่ค่ะ
หรือเขาเป็นคนไทยคนหนึ่งไปแล้วล่ะ
ใช่เขาเป็นคนไทยคนหนึ่งแล้ว
เขายังพูดภาษาเกาหลีได้อยู่ใช่ไหมคะ
พูดได้
หลายหลายคนก็ไปแซวว่าอุ้ยเขียนภาษาเกาหลีได้ด้วยเหรอไปแซวเขาอะไรอย่างนี้
<laughs> พูด ได้ได้อยู่ได้อยู่เนาะ
อยากฝากบอกอะไรกับแฟนๆไหมคะที่หลายคนอาจจะแบบ
ก็จริงๆขอบคุณนะขอบคุณแทนน้องๆทั้งสองคนเลยนะคะแล้วก็ ขอบคุณแล้วก็ น้องๆเนี่ยมีความตั้งใจอย่างเดียวเลยตั้งใจจะผลิตผลงานที่ดีที่อะไรแล้วก็มอบความสุขให้กับ เอฟ ซี ทุกคนไปอย่างยาวนานเลยค่ะฝากติดตามน้องๆด้วยนะคะแล้วก็เหลือใจเล็กๆเศษๆมาติดตามพี่จูดี้บ้าง
อ่า